Bye bye ฟูจิซังแล้วนะคะ จะเดินทางไปเกียวโตแล้ว วันนี้ท้องฟ้าขาวเน่ามาก คือเมฆเยอะเมื่อเช้าเรายังเห็นฟูจิซังอยู่เลยยังเห็นพระอาทิตย์ขึ้น แต่ตอนเนี้ยเมื่อกี้นี้เองเมฆมาบังดูดิข้างเนี้ยจริงๆต้องเห็นฟูจินะหายไปแล้ว เนี่ยดูดินี่นี่ข้างหลังประมาณ มีแต่เมฆขาว มองไม่เห็นเมือง
แล้วจิ๋วเป็นไงจิ๋ว ชอบไหมลูกฟูจิอ่ะ อืม ที่ชอบที่สุดเลยคืออะไรคะที่เนี่ยลูก
ชอบอะไร ชอบอะไร
เก้าอี้นวดชอบที่สุด <laughs> คุณแม่เลือกห้องถูกแล้วลูก ถ้าห้องอื่นไม่มีเก้าอี้นวดนะ
แล้วชอบชักโครกที่เปิดฝาเองได้ไหม
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น หืม ไอ้หนุ่ยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นคะ
โอ้
รถไฟหยุดน่ะ
ตรงประตูมา
วิ่งไปตะวิ่งไปตะโกนว่าอะไรมาลูก เมื่อกี้รถหยุดเราวิ่งประตูมันเปิดเราวิ่งไปตะโกน จิ๋วขอดูฟูจิหนูหน่อยลูกฟูจิซังอยู่ไหนคะ
เฮ้ย นี่ไง
อ๋อหนูยัดไปในเสื้อเลยเหรอลูกขอดูหน่อยสิ
ทำให้ดูเดี๋ยวโชว์โชว์เลยน่ารัก น่ารักออก ไม่มีใครเขาทำกันนะแบบนี้เราทำได้เราเจ๋งว่า
เหมือนจิงโจ้เลยอ่ะ
เราเจ๋งนะ
นะเหมือนจิงโจ้เนาะ
เออมันยิ่งพอๆกันเลยอ่ะ
คุณแม่เห็นเด็กจิ๋วไหมอ่ะ เด็กจิ๋ว เด็กจิ๋วอยู่ไหนลูก <laughs> อุ่นดีไหมอยู่ในนั้นน่ะ
แอบอยู่ในแอบอยู่ในรถรถนี่มีประโยชน์มากๆเลยนะนอกจากเข็นแล้วยังเป็นที่ เกาะกำบังลมให้ด้วย
มุดกลับเข้าไปลูก บ๊ายบาย
เป็นไร เป็นไร เป็นอะไร หิวเหรอ
หิวข้าว
ช่วย ชอบมาก นี่เอาโชว์ดิ เอาโชว์ เอาโชว์ อะไรเนี่ย
ข้าวหอสาหร่าย
ไหนลองแกะสิว่ามันแกะง่ายกว่าของเมืองไทยไหมเนี่ยตกลง
เอานี่เอานี่เก็บก่อน
เอ๊ะแล้วอันก้อนแรกใครแกะให้หนูอ่ะป้าแกะหรือหนูแกะเอง เออหนูแกะเองนี่
นี่ไงดูเบอร์สีหนึ่งหนึ่งเห็นไหมมันเขียนว่าหนึ่งแล้วก็ฉีกตามเลขหนึ่งก่อน ฉีกลงมา อ่าหนึ่งอ่าหนึ่ง เอาหมุนไปหมุนไปอ่ารึบให้สุด
เนี่ยเหรอสาหร่าย
เออหมุนไปโอ้ตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเละเลย อ่าสองหันมาดูสองยังไง สองคือข้างนี้ดึงออกมา อุ๊ยโอ้ง่ายจริงด้วยอ่าสาม
ง่ายไหม
อ้าวไม่ง่ายเว้ยฉีกออกมา
ฮะ
อ่ะ
เป็นไงใหญ่ไหม ใหญ่ไหม ติดเพดานคุณแม่ติดเพดานช่วยด้วย
ออกไหมไหนไหน
ติดเพดาน
ออกไหมจริงๆต้องกินกับข้าวไงเอาออกมา ออกมาออกแล้ว วันนี้เป็นมื้อกลางวันไปมื้อกลางวันตอนบ่ายบ่ายบ่ายโมงห้าสิบ
จิ๋วป้ามีอะไรจะบอกหนูลุงเมื่อวันเมื่อวานเนี้ยที่หนูไปกินข้าวกับอีนุ้ยอ่ะ หรูที่สุดในทีมแล้วลูก
เอออันนี้เราจะต้องกิน
ต่อไปหนูต้องกินแบบนี้
ข้าวปั้นกันบนรถไฟนะเราจะไม่ได้ไปกินร้านแล้ว
ทำไมอ่ะ
นะเราจะต้องท่องเที่ยวเป็นหลักนะเราจะไม่เสียเวลากินข้าว
โอเคไหม
กินบนรถไฟเท่านั้นดีไหม
ก็อร่อยไหมล่ะ
อร่อยไหมล่ะแบบเนี้ยชอบ
อันนี้กับอูด้งเมื่อวานไหนอร่อยกัน
ไม่ต้อง
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่ต้อง
แล้วของแม่ซื้ออะไรมากิน
ของคุณแม่เป็นอันนี้อันนี้ข้าวไก่ทอดหรือหมูทอดอะไรไม่รู้อ่ะอ่านไม่ออก
เท่าไหร่อ่ะ
เอ่อประมาณ โหลืมเลยอ่ะพันเท่าไหร่เยนไม่รู้
พันหนึ่งร้อยกว่าเยนนะ
อ๋อพันหนึ่งร้อยกว่าเยนอันนี้เป็น
อันนี้เป็นเหมือนพวกไก่ย่างนะ
ยากิโตริหรอของป๊าป๊า
อืม เก้าร้อยกว่าเยน แกะมาดูนะ
อ๋อนี่ของคุณแม่พันหนึ่งร้อยห้าสิบเยนเนี่ยมันมีราคา หวานปะหวานไม่หวาน
โดนลูกแย่งอ่ะคุณแม่
เออลูกเขาโอนไอ้นี่มาให้แม่ละ
อ้าว
แล้วเขายึด <laughs> ไม่
ทำไมอ่ะ
มันไม่มีช้อนนะมันวาง อ่ะยื่นหน้ามา อืม อิ่มข้าวแล้วก็กินขนมต่อนะคะนี่ขนมอะไรอันเนี้ย อันเนี้ยอร่อยมากชื่ออะไรอ่ะของโมรินากะช็อกโกเฟลช็อกโกเฟลกอร่อยมากจริงๆนะคุณชอบกินกินมันอันนี้ถุงที่สองอ่ะแล้วก็ซื้อขนมกรุบกรอบ นู่นนี่นั่น
อร่อยทุกอย่างใช่ไหมแต่จิ๋วขนมที่นี่
อะไรทุกอย่าง
เหมือนที่ป้าบอกไหม
เหมือน
ขนมญี่ปุ่นอร่อยทุกอย่างนะ